ก็เดินกลับมาอยู่กับผมนักล่าค่าหัวสุดใจเกเร พอได้ติดเหลือง วันนี้ก็จะมาล่าค่าหัวกับแมป bloxfruit อันนี้มันก็ใช้เปิดประตูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่า โอ้โหแรง เดี๋ยวทำไมมันไม่สู้เลยอ่ะ ทำไมมันไม่สู้อ่ะ เขาบอกว่าถ้าได้เขาจะให้ รอไว้เลย เมื่อกี้ผมฆ่าใครไปอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ฆ่าใครไปอ่ะ ท่านนั่นน่ะรอไหมว่าเธอธนรัตน์ เดี๋ยวซื้อชิป ก่อนนี้มันเงียบเหงาจังวะทุกคน ปาตัดเข้าสู่ช่วงท้ายแหละไปหาคน ทีมงานแกไม่ตัดนะ แกไม่ตัดแล้วก็ฉันไล่แกออกจริงๆแน่ หยอกหยอกหยอก What the fuck ไม่เจอ เราเลย ว่าไงจ๊ะน้องสาวคิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอจ๊ะ มันจะไปเกาะเต่าแล้วจะออกมาทำไมเนี่ยทำไมไม่เข้าประตูไปรอ เดี๋ยวดูเอาก็ได้ เมื่อกี้มันเป็นทหารเรือมั้ง ต้องค่ายนี่แหละผมไม่ชอบเอซาคาซุกิอาไกอินุ อาคาอินุดิ มานานแล้ว มันค่ายเอส อ้าเลยลูฟี่ขณะที่ว่าลูฟี่ยังอ้า โอ้รู้ อยากให้ได้ใครที่มัน PVP ได้ อ้าวโอเค มันไม่เกิด ไม่อยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอเหมือนกัน อันนี้คุยกับใครเนี่ย เฮ้ยเสพยาแล้วหลอนแล้วเนี่ยละฉันนะ Go เข้ามาดิ What the เอ้า มันไม่จะมันไม่อ่ะเดี๋ยว หน้าแตกว่ะ ไม่ PVP ไม่ ทำไมมันไม่มีใคร PVP เลย บาเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่า เมื่อกี้เราเจอแต่คนโง่เมื่อกี้เราเจอแต่คนโง่ๆกากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่น ย้ายเซิร์ฟไปละ What the fuck จะมาสู้แต่ไม่เปิด PVP อีหยัง ไอ้ อาบีโกบ้านบ้านบ้านนั่นแหละผู้พีเลย เอาแล้วไง เอาแล้ว ใจเย็นไว้พ่อหนุ่มเย็นไว้เย็นไว้ What the fuck ลุม ลุมลุมเหรอลุมเหรอ เอาเย้ยลุม ไอ้งั่งนี่นะทุกคนไปผม ไอ้นี่เลยไอ้พวกดีนะดูไว้เลยดูไว้เลยไอ้นี่มันเล่นลุมมันกาก พวกกากขยะ แป๊บ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เดี๋ยวเราให้กินเต่าเน่าๆมันหายจึ๊บ เฮ้ย อะไรเดี๋ยอะไรเดี๋ยบทพิษแรง เฮ้ยอย่าลุมดิเฮ้ยอย่าลุม มาทีละคนพี่มาทุกวันพี่มาทุกวันใจเย็นครับน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วยพนุ่ม เฮ้ยคนไอ้นี่มันกากจัดเลยมันเล่นลุม เอ้ยเอ้ยไว้เนี่ยมันพอมันสู้เดียวมันก็จะแพ้ แต่ผมอาจจะแพ้ก็ได้ไม่แน่ แต่ตอนนี้คือเมื่อกี้มันเล่นลุมผมนะเมื่อกี้มันลุมนะขนาดลุมอยากแพ้ครับโอ้โห ใครมาจะเทพได้ขนาดนี้ ขนาดลุมยังแพ้ครับทุกคน มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย เย้ย เย้ยมันเอาอีกเหรอมันจะเอาเหรอ ขอคิวก่อนดิเฮ้ย ใจเย็นไว้พ่อหนุ่มทีละคนทีละคนเอ้ยผิดคนโทษ ถ้าใครโดนผมฆ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่นี่ผมไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปตายไปตายเถอะ ไอ้นี่น่ารำคาญ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่เข้าใกล้ก็ได้ไม่เข้าใกล้ก็ได้ โอ้ยจีสัสเกลียดกันเล่นแบบสามคนมากเลย ไม่นะไม่นะไม่ไม่ ไปไหนหมดอ่ะ หนีไปหมดเลยเกินว่ะเกิน ไหนไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ปะไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละจำได้ดีเลย เฮ้ยลุม มันล่อมาจะลุมแน่เลย มันล่อมาจากที่นั้นมันพวกมันจะลุมเงี้ย เยอะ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  เฮ้ย1 v 1ดิ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  เยอะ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  เยอะ เยอะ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  ไอ้ง่างเอ้ยมันมาลุมแทบรักเซิร์ฟเลย ใครไหวบ้างอ่ะดู ใครจะไปไหวเนี่ยลุมรักเซิร์ฟเลย เย้ย ฉันทำอะไรผิดมันลุมรักเซิร์ฟเลยอ่ะ report มัน report มันเลยมันลุม เย้ยเย้ย อ่อนว่ะไอ้พวกขยะ ดูพวกนี้ไว้นะครับดูพวกนี้ไว้เลยดูชื่อมันไว้ พอมันแพ้มันสู้ไม่ได้นะมันก็เล่นขี้โกงว่ะ ขยะ เยอะ เยอะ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  ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เดี๋ยวถ้าดูชื่อมันไว้ เจมส์โซนิ ไอ้นี่มีเซอร์วีว่ะ จันเฟนดีปะ เย้ยจับไม่ไหวแล้ว หุยผม โอ้อะไรอ่ะ ผลคนกากากเล่นกันอ่ะ โอ้ไหนๆก็เกิดละตีปิดคลิปเลยดีกว่าสำหรับปิดคลิป ก่อนปิดคลิปขอตีหน่อยคริปโตเคอเรนซี เอาไปทำปกเอาไปทำปกนิดนึง ฮะ อะไรอ่ะ Windows Print เฮ้ย what the เฮ้ยอะไรอ่ะ คีย์บอร์ดเป็นไรเอ่ยเป็นที่คีย์บอร์ด แคปสิเฮ้ย ไม่ใช่ print screen ไม่ติด Life go on and on and on โอเคมันขึ้นละ แล้วเมื่อกี้กดไปตั้งเยอะ จิ้นเจียงช้างชี้เชียงช้าง อาซุยไม่ลงกระตั้งเราไม่เป็นนะขอโทษ ตะกะตะซุยกระตงกระตั้งเตาจิ้นเจียงจางชี้เชียงช้าง อาซุยไม่ลงกระตั้งเตา ไม่ ไอ้นี่มีฮาคิมีฮาคิเหรอมีฮาคิเหรอ ไอเกมนี้มีฮาคิราชันจัง มันจะได้เยอะขึ้นไหม ไปดูกัน นี่แน่มาดิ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  เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยใจกับการที่พวกนั้นมาลุม มันไม่ได้ลุมหรอกมันไอ้ตัวนั้นมันสะเอะมาอยู่ดีก็มา พอ restack ยัง And the life go on and on and on หวัดดี เปลี่ยนเป็นสายอะไรดี ไม่เอาอะเอาสายนี้แหละ สายเหลือง ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรแล้วกันนะ มารีฟัดไปเลย <laughs> สุดยกเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นผลที่ว่าหลายผมรู้ว่าหลายคนไม่ชอบแต่ว่า ผมคิดก็โอเค ผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ผมขอเช็คก่อนว่าเกมนี้ผลได้ตื่นยัง มันสามารถเช็คได้โดยการมาดูตรง Invent Title Invent Title มันจะบอกอยู่ว่าวิธีการได้นี้ซึ่งถ้ามันได้แล้วก็มันก็จะปลดล็อก Joker Spring Awaken เอ้ยได้ผลได้ตื่นแล้วนี่ผมเอาผลได้ ผลได้ ผลได้ ผลได้จะบินแล้วครับคุณผู้ชม3 2 1ไปแล้ว And the life go on ชิป 1524มันไม่ได้เป็น bloxfruit เออว่ะ อัพผิด มันเท่าไหร่อีกจะถึง 2,475 อัพ เดี๋ยวผมมารีวิวครั้งหน้าดีกว่า เอ้ย เก็บไว้ EP หน้าครับ ไว้เจอกันใหม่ bye bye ไว้เจอกันครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอกัน